สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1นะครับในการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ นะครับในแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ โอเคนะครับ ยังฝากเน้นย้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ก็คือขอประชาสัมพันธ์ สำหรับกลุ่ม ในการ ชม เกมหมากฮอสหรือว่าเกมสนุกเกอร์นะครับ กลุ่มเกมหมากฮอสออนไลน์นะครับ เกมหมากฮอสออนไลน์ครับ สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้ ก็จะมีไลฟ์สดในการเล่นหมากฮอสด้วยนะครับ มีไลฟ์สดในการเล่นหมากฮอสด้วย อยากติดตามรับชมก็เชิญได้ครับ อันนี้ผมเป็นกองโจรนะครับพบกับทางด้านอีปุ้มนะครับ กองโจรพบอีปุ้ม ขึ้นมาเป็นโจรทรงสามเหลี่ยมนะครับเขายกหางนะครับ เป็นอีปุ้มยกหางแปลกดีนะครับ ตัวนี้ถ้าเราต่อ10 15เลยก็น่าจะดีนะ10 15แล้วกินไปทาง นี้ กินไปทาง14ซึ่งเขาเข้ากินด้วยลำบากนะครับ ไปครับผมขึ้นบ้านเลย ดันหน้าขึ้นไป ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หมากนี้ไม่ค่อยดี ไม่จำเป็นก็ไม่เอาไปก็ได้ <laughs> เดินลำบากนิดหนึ่งนะครับโอเคเขาต่อมาแล้วแต่น่าก็น่าจะหลุดเข้าฮอตได้อยู่หรอกเพราะว่าเขาพะวงการต่อสองนะครับ เอาเลยทีนี้หลุดขึ้นมา ไปครับ เขาหนีขึ้นมาเราเข้ากิน3นะครับ เข้ากิน3เลยโอเค วันนี้ผมว่าจะเดินซีอุยนะครับเดินก่อนผมเดินซีอุย เดินหลังผมจะเดินกองโจรหรืออะไรก็ตามสภาพไปก่อน กินไปทาง22นะครับ เขาต้องหนี หนีนี่ก็กิน1นะครับหนีนี่กิน1ขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะครับ เข้าฮอตได้หมายเลขเดียวคือหมายเลข3นะครับหมายเลข2ไม่ได้ ขึ้นไปครับผม โอเค เตรียมฆ่าฮอตเลยครับ สองตัวที่อยู่ตรงกลางนี่กระดิกไม่ได้นะครับเพราะว่าจะโดนกินหมดตัวนี้ที่เดินได้คือฮอตตัวเดียว ในฝั่งของเขาคือฮอตตัวเดียวนะครับ เราก็พยายามจะขวางทางฮอตเขาอยู่ เดินก่อนว่าจะเน้นซีอุยนะ ขอให้อย่าโดนตัดข้างก่อนก็พอนะครับ ภาวนาว่าอย่าโดนตัดข้างก่อนก็พอ ไล่เข้ามา คราวนี้ออกไม่ได้นะครับ จับไหนก็ไม่ได้เลยฮอตทีนี้ ถอยหลังมาก็โดนกินสองนะครับยอมแพ้เราไป ต่อไปเป็นซีอุยนะครับภาวนาว่าอย่าโดนตัดหน้าหรือตัดข้าง อย่างนี้มีโอกาสได้เดินนะครับ มีโอกาสได้เดินอยู่ โอเค ถ้าเขาเดิน10 15ผมจะเดิน30 25นะครับ เขาไม่เดิน เขาไม่เดิน เอายังไงดี ไปเลยครับเป็นซีอุยนี่แหละ <laughs> ขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้า24 19เขาจะต้องตัดไหม เขาต้องตัดเนาะอ๋อเขาไม่ตัดที่เขาเล่น2มา7ดีกว่า ไปตามนี้นะครับ คนนี้เดินแปลกนะทุกทีทุกๆคนเขาจะแทรกนะแต่คนนี้เขาไม่แทรกนะครับ ขึ้นมาครับ เขาเล่นเป็นดาวกระจาย ขึ้นไปครับ เบี่ยงออกไป เขาต่อมา เอาละ ขึ้นไปครับ ขึ้นมาครับ ต่อเลยดีกว่า สองบ้านนอก สองแล้วได้กินคืนนี่ก็เรียกสองบ้านนอก <laughs> ไปครับผม ไปกินฟรีหนึ่งตัว ไปกินฟรีหนึ่งตัว เขามาดักตัวนี้ ทีนี้เขาออกไม่ได้เนาะ เรามาตัวนี้เขาออกไม่ได้ เขาต้องเส้น เขาต้องเส้น ทำให้เราได้เปรียบนะครับ ซีอุย ลงไปเข้าฮอตก่อน ลงไปเข้าฮอตครับ เข้ากิน เขาจะดักฆ่าก็ได้นะครับแต้มนี้ ไม่ดักนะครับไม่ดักฆ่า กินอ๋อโทษทีกิน กินด้วยไม่ได้นะครับ กินคนละตัวด้วย โดยเข้าฮอต25 30ไม่ได้คู่แข่งยอมไปนะครับ <coughs> สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่3กระดานที่4นะครับ กระดานที่3กระดานที่4เป็นกองโจรนะครับเล่นเป็นกองโจร5มา9ไปก่อน เข้ามุมไปครับ ขึ้นเป็นทรงสามเหลี่ยม ลงมานี่ ขึ้นไป ขึ้นมาเป็นโจร รับกับมาตรฐานตัวนี้ ขึ้นไป เอาแล้วครับ เอาไงดีกับแต้มนี้ พาไปเลยดีกว่า <laughs> พาไปเลย เอาไงดีกับแต้มนี้ ขึ้นไป สูสีนะครับนี่ สูสีเลย กองโจรกับซีอุยนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ ได้เดินซีอุยแล้วชุดหนึ่ง แต่ว่าเกมต่อไปไม่รู้จะได้เดินไหม ถ้าโดนตัดหน้าก็ต้อง เสียสิทธิ์ไป โดนตัดหน้าก็ต้องเสียสิทธิ์ไปนะครับ อ้าวเขามาเส้นให้กิน ไปครับ <coughs> อ้าวแล้วเขาเข้ากิน <laughs> เข้ากินสามเราเลยนะครับเนี่ยไม่เข้าธรรมดานะเนี่ย เข้ากินสามเราเลยกินสามกินสี่เลย เอาแล้วก็เข้ากินสองอีกครั้งหนึ่ง ถ้าแบบนี้ก็คงชนะนะเนี่ยเดินนี่เลยครับให้กินสองไปเลย ให้กินสองเลย แล้วเดิน11 15อย่างนี้แค่นี้ก็ชนะแล้วครับ ตัวนี้ มานี่ก่อน แล้วมาไล่กินทีหลัง ไล่กินอย่างนี้ หลบ พอหลบก็จับตรงกลางนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นซีอุย ซีอุยครับ อย่าโดนตัดหน้าก็พอตัดข้างก็พอ มีสิทธิ์จะโดนตัดหน้านะครับดูลักษณะแล้ว หน้า <laughs> ไม่ได้เดิน ตามที่ตัวเองคิดเนี่ยมันยังไงไม่รู้เนาะ <laughs> 9มา14ให้หน่อยโอ้ไม่เดินเลย ถ้า9มา14นี่งามเลยนะ ก้ามปูก้ามปู รอนานแล้วนะว่างั้น ไปครับ รอนานแล้วนะว่างั้น ไม่รู้จะรีบเดินไปทำไมเขาก็ไม่ได้มี เขาก็ให้เวลาตั้งนาน เราจะไปเร่งเดินเร่งเดินแล้วแพ้มีประโยชน์อะไร <laughs> เร่งเดินแล้ว มีการขอเสมอด้วยโอ้โห ไม่ได้ครับท่านจะมาขอเสมอแบบนี้ไม่ได้ ท่านจะเหลี่ยมเกินไปแล้ว <laughs> ขอเสมอว่างั้น ใจเย็นๆเกมยังไม่จบเลย มีการจะมาขอเสมอ ส่งสติกเกอร์อ๋อที่ไหนได้เป็นจอมสติกเกอร์นี่หว่าคนนี้ จอมสติกเกอร์นี่เอง ใจเย็นๆเสมอก็ว่ากันอีกทีนึงครับ เล่นให้มันจบก่อน ถ้าเหลืออยู่2 ต่อ 2อะไรเงี้ยค่อยกดขอเสมอผมจะไม่ว่านะอันนี้โอ้โหเหลืออยู่ตั้ง1 2 3 4 5 6อยู่ฝั่งละ6เนาะ <laughs> เหลืออยู่ฝั่งละ6มากดขอเสมอกันเนี่ยผมไม่ยอมอยู่แล้วนะ ล่มเหรอเอาล่มมาครับ เอาไม่ล่มนี่หว่า ไม่ล่มนะครับไม่ล่มไม่ล่ม บันทึกวิดีโออยู่ที่บ้านนอกนะครับ ต่างอำเภออาจจะมีเสียงรถลา <laughs> เมื่อกี้รถเก็บขยะของเทศบาลนะครับ เก็บขยะของเทศบาล เขามาเก็บตอนเช้านะครับ ก็อาจจะมีเสียงดังนิดนึง แล้วก็มีเสียงคนพูดนะครับ อยู่หน้าบ้าน ไล่กินครับ มานี่ครับ เข้าฮอตได้ตาเดียวนะครับได้ตาเดียวก็เลย กินคนละตัวดีกว่าไหม แบบนี้เลย แบบนี้ถ้าผมกดขอเสมอ กดเสมอไปก็เสียสิทธิ์เลยครับ โอเคครับผม